จอร์จพูดคำอะไรก็ได้แต่พี่ทำอย่างแอคโค
มันจะดีเหรอพี่เจิด
เออทำมาเลย
ได้
เฮ้ยพี่ทำเองพี่ก็พูดประโยคมัน
สวัสดีครับผมจอร์จ
เฮ้ย พี่เดี๋ยวพี่
คนโคตรเยอะเลย
เยอะเลยเลยเลย
พี่เจิดมั่วแล้วเนี่ย
มาแล้วแล้วแล้ว
ไม่ใช่แล้วอุ้ยยังมั่วเลย
เลยเลย
ไม่รู้ดูพี่เจิดก็มั่วเลย
ดูเลยเลย
อย่างเงี้ยนุไม่ใช่มั่ว มันมีหนึ่งที่ มันอยากกินขี้
ขี้ขี้เฮ้ย
สวัสดีครับผมชื่อจอร์จ
จอดจอดจอด
ผมมีเจ้า
เกียร์
หนึ่งบอกหนึ่งได้ทอง
สองสองสอง
ต้องบอกสองได้ที
สอง สี่สี่สี่
ไหวไหมเนี่ยพี่เจิดอะไหวหรือเปล่าถามแค่นี้ไม่ไหวก็บอกมา
ไหวสบายมากเลยจอด
อ้าว พี่เจิดปล่อยจริงหรือปล่อยการเมืองอะ
เสียงหัวเราะจอดครับ
มึง
ตรงนี้มียาหนึ่งกล่อง
กอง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 
วันหนึ่งจะเดินเข้าป่า
ป่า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 
ฉันไปเจอดูสี
สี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 
มาฤาษีหาย
หาย มาหายไปไหน
ฤาษีก็ถามว่า
ว้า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 
ใครขโมยหมากู
ปุ๊ก
อยากให้พูดใต้มากค่ะ น่ารักดี
พี่เจไม่เล่นต่ออ่ะ อ๋อพี่เจไม่เล่นต่ออ่ะ
นี่มาเห็น
โอ้จอดแกล้งพี่อะจอด
พี่เจไม่เล่นต่ออ่ะพี่เจโกงอ่ะ
โอ้จอดแกล้งพี่อะโอ
พี่เจยังโกง้เลย
จอด บอกเลยว่าไม่ต้องกันว่า กันอยากจะอยู่คนเดียวบางที
พี่เจไม่พูดตามแล้ววะ
มียาไหม
โอ้ยจองก็อย่าแกล้งกูสิ
จอร์ด จอร์ดเอาเกาะสามให้หน่อยดิจอร์ด
ต้องโอเคครับพี่ทอด นี่ครับ
จอดเอ็กโคให้พี่บ้างก็จอดเอ็กโคให้พี่บ้าง
ว่าไง เดี๋ยวพี่จะแกล้งจอร์ดได้มาจิ
ฮาโบด
ไม่
ไอ้บาไอ้บีไอ้โบไอ้โบโฮ
อ๋อ
ไอ้บาไอ้โบไอ้โบไอ้บีไอ้โบไอ้บู
บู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 
เฮ้ยเร็วหน่อยดีโอดีเลยเยอะจัง
อ๋อ
ต้อง
โอ้
ยินเสียพี่
อะไรจอดวะ
ก็จอดีๆ
เอาไม่ทำอีกเอา
เอา
ฮาบาเบลโบเบอร์เอ้ยโอ้จอด
ก็ไม่เจอเป็นวากมั่ว
มีตัวป่ะเนี่ยครับ
พี่จืดตัวมั่วเลย
พี่ขอโทษพี่ขอโทษอ๋อห้ามเว้นเหรอ ถ้าเว้นยังงงใช่ไหม
ใช่
โดดลงแล้วโดดลง
มันดี
ล้ม
ลมลมลมบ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 ม
โอ้โห
โอ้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 
จอร์ดความรู้สึกช้า
โอ้
โอ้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 
เฮ้ย
ว้าวว้าว
ว้าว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 
จอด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 
อ่ะ
จอดไม่เคยติดจิ๋มใช่
ใช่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 อ้าว พี่จะคิดอยู่อ่ะดิไอ้เจ๊คิดจะแกล้งจอร์ดพี่จอร์ดดูพี่จะหาคำจะแกล้งจอร์ดอ่ะ พี่จะหาคำจะแกล้งจอร์ดจอร์ดดู
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
แกล้ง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 
แจ๋ว
ยาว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 
ที่เขาว่าจอร์ดติดจิ๋มไม่จริง
จริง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 
จริงเหรอ
จริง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  ไม่อยากแกล้งจอร์ดอ่ะ
โอ้น่าแก้ตัวให้ก็ยังแบบเอ้ยจอร์ด
จอร์ดจอร์ด
ถึงจะจริงอะไม่เคยทำ
ทำ
ถึงจะทำก็ไม่บ่อย
บาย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 
เจ้าทำบ่อยเลยเหรอ
โอ้จอร์จทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยจอร์จ
ก็จะไปได้กู้อ่ะ
จอร์จไม่เคยไปอ่าง
อ่าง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 
คนอย่างจอร์จไม่ไปหรอก
ไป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 
อ๋อ มันคำสุดท้ายมันหลอกนะ
พี่คำพี่คำพี่คำว่าพี่คำจะพี่คำว่าพี่คำ
เอาพี่คำ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่อีใหม่อีใหม่
อ่างอะไอ้จอร์จไม่เคยไป
ไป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 
เฮ้ย ที่ไปอะไปไม่บ่อย
อยากฟังเฮียพูดใต้จัง
ไม่ขัดเลยนะ
เหรอ
ต่อไปจอจะไม่เป็นไอ้โก้พี่เจ
ขอบคุณปัญญาด้วยนะครับ10 ดาว
ดาวว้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 าว
ไม่ดาวก็ไม่บ่อย
บาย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  เสียงปืนดังอ่ะวังไม่ทัน
อาเบียดไปโค้งป่ะ
แต่ที่อย่าพี่เจิด พังเลยนะ
นะนะนะ
เรื่องกงเรื่องกิ๊กอ่ะพี่เจิดไม่มี อ้าวไอ้โก้หายเลย โอ้มีคนยิงจอร์ดยิงแบบไม่เห็นปืนข้างหลังจอร์ด
จอร์ดจอร์ดจอร์ด
ยิงก่อนอย่าเพิ่งเอ็ก
แอ็กแอ็กแอ็ก
อยู่ไหนวะ
วะวะ
ตั้งเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
เคลื่อนเฮ้ย
เอาเล่นเองแล้วทีนี้
เรื่องกงเรื่องกิ๊ก
กิ๊ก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 
พี่เจิดไม่มี
กิ๊ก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 
ยาวจังยาวจังยาวจัง
อืม
ต้นไม้ต้นไม้
ใช่
ยิงจอร์ด
นี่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 
เรื่องกงเรื่องกิ๊ก
กิ๊ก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 
พี่เจิดไม่เคยมี
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กิ๊กยาวด้วยกิ๊กยาวด้วยกิ๊กยาวด้วยมันรู้ ว่าพี่เจิดรู้อ่ะ
เดี๋ยวเกม
เรื่องตรงเรื่องตัง
ตัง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 
พี่เจิดไม่เคยแอบ
อืมแอบแอบ
พี่เจิดไม่เอ็กโก้ตามจอร์ดน่ะพี่เจิด
จอจอน่ะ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 โกงโกง
เรื่องนี้ตรงนี้เที่ยวอ่ะพี่เจิดไม่เคยไป
ไปไป ไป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 
ถึงจะไปก็ไม่เคยแอบ
บอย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 
คนละคำกันหน่อยพี่เจคนมั่วเลยตัวมั่วเลยพี่จืดเนี่ย อุ้ยเข้าตัวจอบไปโอ้โหจอบเปิดช่วยเองอยู่นี่ว่ะ ปิดก่อนปิดก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ เจ็บมากครับน้องครับที่บันไดขึ้นไปชาร์จเลย
โอ้
อ้าว